ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากฮอตไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราจะดูนะครับ นักหมากฮอตขั้นเทพนะครับ พบกับคู่ต่อสู้นะครับผู้ที่มีเรตติ้งครับ1282ครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้านะครับก็อยากจะทำคลิปให้ครับ ให้ผู้เล่นนะครับ <coughs> ให้ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ FC นะครับ <coughs> ได้ ชมกันนะครับก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ มีอาการของหวัดนะครับ เป็นอีตุ้มอีปุ้มนะครับ แปรขบวนไปนะครับ เดินเป็นสามเรียงนะครับ เขาจะโยนมาตาที่16หรือเปล่าครับโยนมานะครับ ก็กินกันไปนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับก็เล่นนะครับให้ ทุกท่านได้มีความสุขกันนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นไปนะครับกันไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ โยนได้ไหมครับ ไปครับ ต่อเกิดขึ้นนะครับ ต่อก็ต่อกันไปนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไปนะครับ จริงๆไม่น่าเดิน13ก่อนนะครับ น่าจะขึ้นตัวนี้ครับขึ้นไปก่อนครับตั้งแต่ทีแรกนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไม่ว่ากันครับไปครับ ต่อไปก็เป็นของนะครับ หมากสีส้มนะครับเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ โครงสร้างของ เขาจะดีกว่าของผมนะครับ เข้าไปนะครับ แทรกเข้าไปกินนะครับ กินฟรีก่อนตัวนึงได้ไหมครับ ถ้าให้เรากินหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ให้กินนี่เสียสองนะครับ น่าจะต้องให้กินนะครับ ถ้าอุดเสียสอง ถ้าเปิดมา19ก็เสีย2เหมือนเดิมนะครับ เปิดมา19ก็เสีย2เหมือนเดิมนะครับ เสีย2หลังนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็พลิกเกมนะครับ มาตำแหน่งนี้ก็ ขังไว้ก่อนนะครับ ไปครับ เข้ากินนะครับเข้ากินนะครับ เราก็ต้องปล่อยให้กินนะครับ แล้วเราก็เข้ามาแทรกกินเฉยๆนะครับ ก็ได้กินคืนหนึ่งตัวนะครับ เกมจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับก็ กินนะครับ คู่ต่อสู้ยังสู้ต่อนะครับสู้ต่อก็ เดินไปครับ จะ สามารถค้ำนะครับ ดึงได้สักแค่ไหนครับนะครับ ก็ ลากไปนะครับ ขยับก็ต้องไปนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงต้องเข้ามุมนะครับ เข้ามุมก็เราก็เดินขึ้นไป9นะครับ ล้อหลอกสักหน่อยนะครับ เนี่ยก็เดินไป13นะครับ จะอยู่ให้ฆ่าหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ต้องหนีครับหนีไปนะครับไปครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับก็ เป็นนักสู้นะครับ นักสู้บูชิโดนะครับก็ ไม่โดนฆ่านะครับก็ยังไม่ยอมนะครับก็ จังหวะนี้ก็คงต้องฆ่านะครับ เกมนี้นะครับก็จบไป1เกมนะครับ เรามาพบกันเกมที่2นะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายเดินก่อนบ้างนะครับ ก็ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จังหวะนี้ก็ ขึ้น23ไปครับ ขึ้นหัวมานะครับ ไปต่อนะครับ จังหวะนี้ครับก็ ไปครับ ฉีกออกมาทางนี้ ไปครับ27ครับ27แล้วก็เดิน ไป19นะครับ กินขึ้นไปนะครับ จะเดินมา7หรือเปล่าครับ ก็เป็นแต้มเสมอนะครับ เขาไม่เลือกที่จะไม่เดินแต้มเสมอนะครับ ไปครับ เดิน25นะครับ จังหวะนี้2เท่าครับ ก็ไปครับ กระแทกไปนะครับ เรามาดูต่อนะครับว่าเขาจะทำอะไรเรานะครับ ตำแหน่งนี้คือขึ้นไป18ครับ เดินไม่ดีระวังโดนเหวี่ยง2เหวี่ยง3นะครับ มาจังหวะนี้นะครับก็ วิ่งเข้าฮอตได้ไหมครับ วิ่งเข้าฮอต เขาก็จะเดินมา14นะครับ เดินมา17ก็ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้เลยนะครับ รากฐานของหมากสีส้มจะดูดีกว่านะครับ เข้ากินนะครับเข้ากินก็คง ไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เข้ากินแล้วนะครับเข้ากินตำแหน่งนี้ก็ คงต้องวิ่งนะครับ15ไปครับ กินนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ขยับไปนะครับ ไปต่อนะครับ จะกิน2แล้วนะครับ จะทำเยี่ยงไรครับนะครับ จะอุดหรือเปล่านะครับ เลือกที่จะอุดนะครับ อุดก็คงต้องไปต่อนะครับ ขยายเบี้ยขึ้นไปนะทำไมไม่ไล่ครับจังหวะนี้กิน3ได้ไหมครับ กิน3กิน4นะครับก็ ไม่ถึง3นะครับ ก็ไล่เข้าฮอตครับ ไล่เข้าฮอตไปดีหรือเปล่าครับ ไล่เข้าไปครับ เวลาจะหมดครับไม่มีเวลาคิดนะครับ เลือกที่จะเข้ากินนะครับ เข้ากินก็ ให้กินไปเลยครับ ให้กินให้หมดเลยนะครับ ไก่เก้าฟ้าเลือกเดินผิดหรือเปล่านะครับเนี่ย เมายานะครับ จริงๆต้องจับตูดนะครับก็กิน2นะครับก็จังหวะนี้ก็ถือว่า ดวงดีนะครับเมื่อกี้นะครับต้องเอาฮอตกินก่อนนะครับเกมนี้ก็ถือว่าไก่เก้าฟ้าฟุกนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ไก่เก้าฟ้ากินยานะครับแก้หวัดนะครับ มึนๆหน่อยหน่อยนึงนะครับ ขอโทษนะครับ ก็ยืดสายนะครับ ยืดไปตรงนี้นะครับ เดินมาแค่ตาสองตาก็พอนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เดินตามขึ้นไปนะครับ ก็ต้องไปสุดนะครับ ซึ่งเกมนี้นะไก่เก้าฟ้าแพ้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ